สวัสดีครับ วันนี้พบกับ ช่องวันสบายสไตล์winwin OFF ICIAL นะครับ วันนี้ผมนำเสนอทำแกง กะทินะครับ แกงกะทิหมูนะครับ กับกะทิชาวเกาะของเรานะครับ วันนี้จะทำแกงกะทิให้ดูนะครับ ติดตามชมได้นะครับ นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับนำกะทิ ลงไปเคี่ยวให้มันจนแห้งจน กะทิขึ้นมันนะครับ พอกะทิ ขึ้นมันสักพักหนึ่งนะครับนำพริกแกงใส่นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นพริกแกงเผ็ดหยาบนะครับ ให้มันมี เกี่ยวกับ ได้เจอสมุนไพรในเครื่องแกงบ้างนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยนะครับ ผัดเครื่องแกงให้มัน จนได้เข้าที่นะครับ ให้เครื่องแกงหอมๆนะครับเราค่อย นำ หมูมาลงใส่ในกระทะนะครับครับเมื่อเราผัดเครื่องแกงจนในแห้งได้ที่ได้หน้านะครับเรานำพวกหมูใส่เลยนะครับหมูนี่ต้องล้างให้สะอาดนะครับหมูมาจากตลาด เราไม่รู้เขาใส่สารอะไรนะครับเคี่ยว ล้างจนให้หมูซีดเลยนะครับ การทำอาหารกินเองต้องทำให้สะอาดนะครับ ทานแล้วจะได้อร่อยอร่อยกันนะครับ เคี่ยวหมูให้สุกๆนะครับ ปรุงรสชาติ ลงนะครับ นะครับไอ้ส่วนประกอบของเครื่องปรุงแกง แกงกะทิก็ง่ายๆนะครับก็ใส่เกลือนะครับ รสดีนะครับแล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายหรือว่าน้ำตาลปิ๊บก็ได้ครับแล้วแต่คนชอบนะครับ ชิมรสชาติให้ออกหวานมากนะครับแล้วก็เคี่ยวอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับพอมันเนื้อหมูสุกนะครับเราก็เอา พวกมะเขือเปราะมะเขือพวงลงนะครับ ใบโหระพานะครับติดตามชมตอนต่อไปนะครับ ครับผมพอเราชิมรสชาติรสชาติได้แล้วนะครับ อ่าทีนี้เราก็ใส่มะเขือ เปราะกับมะเขือพวงที่เราหั่นทิ้งไว้นะครับแช่น้ำเกลือทิ้งไว้แล้วนะครับ นะครับใส่ลงไปนะครับ ขั้นตอนนี้ ไม่ต้องเคี่ยวนานนะครับแป๊บเดียวครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ รอใส่ใบโหระพาลงไปนะครับ นะครับแป๊บหนึ่งนะครับรอให้มันเคี่ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับเราก็พอได้ที่ปุ๊บนะครับเราก็ใส่ใบ ใบโหระพาลงไปนะครับ ใบมะกรูดนะครับ นะครับ ให้รสชาตินะครับ พอมันได้ที่ปุ๊บนะครับ มันขึ้นอยู่ที่คนชอบไม่ชอบนะครับทีนี้ผมจะใส่ตัวตัวหัวกะทิลงไปนะครับ เพื่อให้มันเข้มข้นและมันขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับให้ยิ่งอร่อยนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบไม่ชอบนะครับ ก็ทำดูนะครับ เดี๋ยวติดตามชมตอนรับประทานนะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมว่าอีกหนึ่งอย่างที่กินกับแกงกะทินะครับคือคือขาดไม่ได้ก็คือเป็นไข่ต้มนี่แหละครับวันนี้ผมก็ได้นำไข่ต้มมาต้มด้วยนะครับครับผม ครับผมครับอันนี้ก็จะเป็นแกงที่เสร็จแล้วครับเป็นแกงกะทิเนื้อหมูนะครับอันนี้พร้อมข้าวสวย ไข่ต้มนะครับผมครับอ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับมาเด้อพี่น้องมาซิเบิ้งมานี่ จักบาทแกงกะทิแซ่บบ่ครับ โอ้ย เป็นไงเราพี่น้องเลย เดี๋ยวพี่น้องไข่ ไข่ยางมะตูมไหมเดี๋ยวพี่น้องเบิดดู อืม อร่อยครับ แซ่บ แซ่บสุดๆเลยครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ จวดนำกันครับ อืม แกงกะทินะครับ มะเขือพวงอร่อยครับ พรุ่งนี้นะครับ มื้ออื่นผมจะเป็นสไตล์แบบเป็นส้มตำนะครับทำให้ดูนะครับ มาในแนวส้มตำพรุ่งนี้นะครับติดตามดูนะครับ ทานข้าวครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม